โอเคนะผมขอกราบสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Maldives Channel วันนี้นะผมเราเปิดเทอมวันแรกนะผมเพราะผมเปิดช้ากว่าเพื่อนๆคนที่เขาเรียนโรงเรียนอื่นกันนะผมผมเปิดวันพฤหัสที่สิบแปดนะผมเมื่อวานวันที่สิบเจ็ดผมยังไม่เปิดนะวันนี้ผมเปิดแล้ววันนี้ผมจะได้เจอเพื่อนนะผมแล้วก็เจอครูที่ไม่รู้จะดุหรือเปล่าเพราะผมอยู่ป สี่ แล้วไม่ได้อยู่ป หนึ่งเอ้ยผมไม่ได้อยู่ป สาม แล้วเราเปลี่ยนมาอยู่เลเวลสองแล้วนะผมเลเวลสองก็คืออยู่อยู่แบบต้นโตโตโตขึ้นแล้วนะผม ในวันนี้นะผมแล้วเราก็เอาเจ้าดิสวันไปส่งผมนะผมเพื่อให้ผม ให้ นั่งดิสวันไปโรงเรียนนะครับผมอืมแล้วก็อย่าลืมอวยพรให้ผมด้วยนะครับผมว่าเพราะว่าวันนี้ผมเปิดเทอมวันแรกอีกไหมแล้วก็อีกไม่กี่วันวันเกิดผมก็จะมาแล้วนะผม อืมแต่ก็ยังยังไม่ถึงนะครับ อืม
ไปโรงเรียนป้าสอนว่าไง
แต่ว่า ป๊าป๊าสอนว่าต้องเป็นเด็กดีเชื่อคุณครูมีน้ำใจไม่แกล้งเพื่อนรักเพื่อนด้วยนะครับวันนี้น่าสมไหม สมจัดๆเลยตรงนี้ อ๋อเพิ่งทาครีมมานะ ก็วันนี้ไม่มีอะไรมากนะครับเดี๋ยวก่อนถึงที่โรงเรียนนะผมผมจะถ่ายโรงเรียนอีกทีนึงแต่อันนี้เป็นโรงเรียนอินเตอร์นะผมวันนี้เป็นสำหรับภาษาอังกฤษแล้วก็ จีนภาษาไทยคณิตนะครับผมอืมมีทุกอย่างทุกอย่างที่เราต้องการ เดี๋ยวผมก็จะถ่ายหน้าโรงเรียนให้ดูนะแล้วว่าหน้าโรงเรียนของเราได้เปลี่ยนแปลงอะไรมามั่งนะผมไปเราไปลุยกันเลย let's go โอเคนะผมตอนนี้ผมขอแก้ไขหน่อยนะผมว่าตอนที่ผมอยู่ป สาม นะผมผมได้ เอ่อ ผมได้
คำสอน
พ่อพ่อผมสอนว่า ต้องเป็นเด็กดีเชื่อคุณครูมีน้ำใจไม่แกล้งเพื่อนรักเพื่อนแต่อยู่ป สี่ พ่อผมก็จะเพิ่มไปอีกคำหนึ่งนะผมต้องประหยัด ต้องเป็นเด็กดีเชื่อคุณครูมีน้ำใจไม่แกล้งเพื่อนรักเพื่อนนะครับผม พ่อผมสอนนี้เดี๋ยวพอผมอยู่ป ห้าป๊าป๊าก็จะเพิ่ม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 ไปจนกว่าผมจะเรียนจบนะผมเรียนจบก็ต้องนู่นเลยมหาลัยนะผม แต่ก็ยังทำช่องอยู่นะครับจนกว่าช่องผมจะถึงสิบล้านซับให้ได้ ถึงจะกลับมาทำต่อนะครับผม โอเคเดี๋ยวเราไปเจอที่หน้าโรงเรียนได้เลยดีกว่านะครับไป โอเคนะผมทุกคนตอนนี้ก็ถึงหน้าโรงเรียนของเราแล้วนะผมในวันนี้นะหน้าโรงเรียนของเรายังไม่เปลี่ยนแปลงอะไรนะ ก็ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนก็อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนน้ำวิ Channel ด้วยนะผมสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนบ๊ายบายอย่าลืมอวยพรให้ผมด้วยนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ